อาชันพี่ชางดตอร์ฟันดตอร์ฟันวันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับเหตุการณ์เป็นยังไงคะเจ้าหน้าที่ค้นกระเป๋าของผู้ตายเจอบัตรประชาชนเขาชื่อฉีจือชงอายุ18ปีคาดว่าตกลงมาจากสะพานลอยดตอร์ฟันท่านี้ครับสภาพศพเสียหายรุนแรงร่างกายกับแขนขาหักเป็นหลายท่อนพอจะรู้หน้าตาของศพออกครับ บ yeah. น่าอยู่ดูดูแล้วสาเหต,กตุการตายไม่น่าสงสัยน่าจะให้หน่วยสืบสวนทั่วไปตรวจสอบแต่ดูท่าทางคุณแล้วไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ถ้าพูดตายฆ่าตัวตายเองกระโดดจากช้างชลาก็ได้ทำไมต้องกระโดดจากสะพานลอยไม่ยุ่งยากไปหน่อยเลยลงไปดูข้างล่างกันเสี่ยวชงเสี่ยวชงทําไมถึงทริงกันไฟแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ผักห้ามใจด้วย <c ười> ทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาไม่้าตัวตายหรอกฉันมั่นใจเป็นไปได้ไหมว่า <c ười> เขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ก็ <c ười> เขาอ,อกหักก็ <c ười> เ,เลยเสียใจค่ะ <c ười> <c ười> เขาเลิกกับแฟนเขา เป็นเพราะเขากันไม่ได้ฉันรู้ว่าเขานัดเพื่อนไว้จะปั่นจัก,กรยานเที่ยวรอบเกาะกันเขามีอะไรไม่ได้บอกคุณหรือเปล่าคนอื่นเน่ยฉันไม่รู้หรอกแต่ลูกชายฉันเป็นอาสาสมัครองค์กรต่อต้านการฆ่าตัวตายเพี่กล่อมให้คนอื่น่าฆ่าตัวตายคนที่คิดบวกต่อชีวิตขนาดนี้ไม่มีทางคิดสั้นแน่นอนไม่มีทาง <c oughs>